ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ที่ติดตามช่อง YouTube แอบดูสวนเพื่อนทุเรียนฝึกหัด วันนี้ก็เช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมทุเรียนของสวนอาจารย์ เป็นทุเรียนเสียบข้างครับ อายุหลังการเสียบข้างติดก็ตอนนี้ก็ สองปีครึ่งครับ สองปีหกเดือน เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันสูง สูงมากครับ หกเมตรแล้วครับ ห้าเมตร หกเมตรด้วยครับ แอบดูสวนเพื่อนครับวันนี้ สวนอาจารย์ ทุเรียนต้นใหญ่มากครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในทรงพุ่ม ครับ มีการแตกกิ่งแขนงมา เยอะเลยครับ คาดว่าปีนี้ สองปีครึ่งน่าจะพอเอาดอกได้ สมบูรณ์มากครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆสวนนะฮะ สวนนี้ก็มีเนื้อที่ประมาณ สามไร่ ปลูกประมาณ เจ็ดสิบกว่าต้นครับ ระยะก็ แปดคูณแปด สวยครับแปลงนี้ เป็นต้นที่ไล่เลี่ยกัน สวนนี้จะมีการปลูกกล้วยแซมอยู่ครับ ยังไม่ได้เอากล้วยออก อาจจะดูทึบๆไปสักหน่อยครับ เนี่ยครับ แต่ละต้น สวยงามมากครับ แปดสิบกว่าต้น ถ้าให้ผลผลิตก็น่าจะเยอะ พอสมควรอยู่ ระยะ สองปีครึ่งหลังการ เสียบ ข้างติด ต้นนี้เป็นต้นทุเรียนมูซันคิงครับ อายุ สองปีกับหกเดือน ที่ผมเคยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชม ก่อนหน้านี้ สามต้นตรงนี้มูซันคิง ซึ่งต้นจะไล่เลี่ยกัน มีการแต่งกิ่งแล้วครับ แต่งกิ่งสวยงามมาก ส่วนสองต้นนี้เป็นต้นที่เสียบหลังครับ น่าจะอยู่ราวๆสักหนึ่งปีกว่า ถึงสองปี ผมไม่ได้มานานครับ ไม่ได้เข้ามานานเลย อาจจะรกไปสักนิดครับ ต้นใหญ่เร็วมาก ต้นนี้ก็มูซันคิงครับ ฝั่งทางนี้จะเป็น หมอนทองซะส่วนใหญ่ฮะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ เขาจะปลูกเป็นทุเรียนก้านยาวสาลิกาประมาณนั้นนะครับ ปลูกหลากหลายพันธุ์ นะครับ ต้นใหญ่สูงมากเลยครับ สูงก็นู่นแล้วครับ เกือบห้าเมตรแล้วบางต้น ครับ คลิปนี้ก็พามาดูสวนอาจารย์ครับ เป็นทุเรียนเสียบข้าง อายุสองปีครึ่ง ขอบคุณที่รับชม และติดตามคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ